สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะสอนสระต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ วันนี้จะเรียนสระอัวนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ นักเรียนสระอัวเนาะ อ้าวเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าสระอัวนั้นเป็นอย่างไร แล้วเวลาที่เราอ่านเราอ่านอย่างไรจึงจะถูกต้องนะคะ สระอัวนะคะ หน้าตาของสระอัวก็จะเป็นแบบที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ อ่าหน้าตาจะ อ่า สระอัวนะคะ เป็นไงคะ แปลว่ามันมีไม้หันอากาศนะคะ ด้านบนเนี่ย เอ่อเราเรียกว่าไม้หันอากาศนะคะ และสระอัวก็คือตัวนี้ก็คือวอแหวน อ๋อเป็นที่ เอ่อ หนักใจของคุณครูเล็กน้อยนะคะ มีนักเรียนบางส่วนหลายคนบ้างนะ ที่ยังจำพยัญชนะไม่ได้นะ ด้วยเหตุผลนี้คุณครูจึงแนะนำให้นักเรียนทุกคนกลับย้อนไปดูคลิปนะคะ ที่คุณครูได้สอนตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ คือมีพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวนะคะ แล้วก็มีสระนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะลงให้อีกครั้งแล้วกันเนาะ เพราะว่าย้อนไปดูจะไกลมากจะหายากมากเลย เพราะมันเรียนไปประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงให้ใหม่ เอ่อแล้วก็ฝากนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านเนี่ย ให้นักเรียนชี้ตัวตัวอักษรด้วยตัวเองนะคะ ไม่ให้ผู้ปกครองชี้ให้แล้วนะ อ่าเพราะว่าการที่เราชี้เองเนี่ย เราจะรู้ว่าเวลาที่เราจะหยุดชี้เองเนี่ย ตัวไหนที่เราติดขัดเนี่ย เราก็จะมีเวลานึกเนาะ แต่เวลาที่เราให้ผู้ปกครองช่วยชี้ให้เนี่ย เวลาที่เรานึกไม่ออกเนี่ย นักเรียนจะรู้สึกเครียดนะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนชี้เองนะ เพราะว่า คาดว่าวันที่ สิบห้า กรกฎาคมคงจะได้เจอกันแล้วนะคะ สิบห้า กรกฎาคมนะ ตอนนี้ก็หยุดต่ออีกประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ตามสถานการณ์โควิด อ๋อเวลาที่นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย นักเรียนจะต้องชี้ตัวหนังสือเองนะคะ แล้วก็ชี้ตามคุณครูบนกระดาน เพราะฉะนั้นเวลาชี้เนี่ย ถ้าสมมตินักเรียนชี้ก็ให้นักเรียนชี้ข้างใต้นะ ด้านใต้ตัวหนังสือ ใช้นิ้วนักเรียนนี้แหละค่ะ นักเรียนชี้นะ นิ้วที่นักเรียนถนัดนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้นิ้วชี้กันนะ อ้าว เอาละ ลองฝึกดูนะ ไม่มีอะไรที่นักเรียนทำไม่ได้นะคะ ถ้าพยายาม อ่ะ เรามาดูสระอัว อ่าขอทวนสระอัวสระอัวก็แปลว่าอีตรงเครื่องหมายขีดขีดตรงๆอย่างเงี้ยแปลว่าใส่ตัวอักษรเสมอเลยเพราะไม่เป็นไรแม่ไม่ลืมปลามันเย็นอ้าวแล้วก็มีไม้หันอากาศข้างบนนะคะแล้วก็มีด้านล่าง อ่านักเรียนมาดูนะคะสระอัวประสมคำอยู่ประจำตำแหน่งหลัง พยัญชนะอยู่หน้าบังอ่านดังๆกอกลัว คำว่าพยัญชนะอยู่หน้าบังแปลว่า อ่าตรงเครื่องหมายขีดตรงเนี้ย คือจะต้องมีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกเข้าไปแทนที่ ไม่ได้หมายความว่าเข้าไปทีเดียวทั้งสี่สิบสี่ตัวนะคะนักเรียนก็เข้าไปทีละตัวนั่นแหละนะคะเหมือนเดิมอ่ะเรามาดูกัน คือจริงๆมันไม่ยากนะ สิ่งที่ยากสำหรับนักเรียนนะคะหลังจากที่คุณครูได้อ่านคลิปวิดีโอที่นักเรียนสอบมาประมาณ สี่ห้า คนแล้วเพราะว่าที่เธออ่านไม่ได้ไม่ใช่เธออ่านสระไม่ได้นะเธอจำตัวพยัญชนะไม่แม่นต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำพยัญชนะให้แม่นนะคะ พยัญชนะเนี่ยเป็นหัวใจหลักของภาษาไทยเลยนะคะ ต้องได้พยัญชนะก่อนนะคะนักเรียนแล้วสระเนี่ยจึงจะได้ตามมา เพราะว่าเวลาที่คุณครูสอนสระเนี่ยคุณครูสอนไปแค่ทีละสระเองนักเรียน แต่พยัญชนะมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ได้พยัญชนะก็จะจะเอาชนะการอ่านไม่ได้นะคะเพราะนั้นนักเรียนต้องสู้ๆนะคะ อ่ะเอาละ ไม่พูดถึงอดีตแล้วพูดถึงปัจจุบันนะวันนี้กับอนาคตนะนักเรียนต้อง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 เริ่มหันไปอ่านพยัญชนะให้แม่นนะคะ ใหม่นะคะ แล้วก็สระนี่มันต้องได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าครูสอนไปวันละสระเดียวเองนะคะเอามาดูค่ะสระอัวนะคะมันก็จะเป็นสระอัวทั้งหมดเลย ขออัวขัวเพราะนั้นสระ ไม่ต้องคำนึงถึงเท่าไหร่พยัญชนะต้องแม่นนะคะ คอคออัวขัวก่อนที่นักเรียนจะอ่านเรียนเห็นตัวอักษรเรียนต้องนึกให้ได้ว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันอะไรนะ เนี่ยเห็นงอต้องนึกได้เลยงอแล้วเติมสระอัวเข้าไปมันก็จะเป็นงออัวงัว เห็นตัวนี้ต้องนึกออกอ๋อจอจออัวจัวชอชออัวชัวนักเรียนออกเสียงแบบนี้มาเลยนะคะตอ ตออัวตัวนึกก่อนค่ะ นี่คือเหตุผลที่คุณครูให้นักเรียนชี้ตัวอักษรด้วยตัวเองนะเวลาที่เราชี้เองเนี่ยแล้วเวลาที่นักเรียนยังนึกไม่ออกเนี่ยคุณครูไม่ว่าอะไรนะคะก็นึกไปค่ะนึกออกแล้วก็ออกเสียงมาค่ะถออัวถั่วไม่จำเป็นต้องเร็วนะคะ แต่ให้มันได้นะคะให้มันออกมาจากความรู้สึกนึกคิดของนักเรียนนะคะทออัวทัว คือคุณครูผ่านประสบการณ์การสอนมาเยอะแค่นักเรียน จี้แล้วนักเรียนไม่ได้เนี่ยคุณครูรู้ทันทีเลยว่านักเรียนยังจำอะไรไม่ได้นะคะ นออัวนัวนะคะ บออัวบัว ผออัวผัว พออัวพัว มออัวมัว ยออัวยัว คุณครูจะไปช้าๆอย่างใจเย็นนะคะ รอเรือกระดกลิ้นนะคะ รออัวรัว วออัววัว หออัวหัว ออัวอัว นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูจะหยุดช้าที่พยัญชนะ หมายความว่าเวลาที่นักเรียนอ่านแล้วชี้ด้วยตัวเอง คุณครูก็ให้โอกาสนักเรียนเสมอนะคะ ฝากผู้ปกครองให้สบายใจอย่างนะคะ คุณครูเนี่ยเป็นคนดุจริง แต่คุณครูไม่เคยตีนักเรียนขณะอ่านหนังสือเลยสักครั้งนะคะ ใครไม่ได้คุณครูจะให้โอกาสเสมอ นะคะ เพราะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ คุณครูกล้าพูดอัดคลิปเลย คุณครูไม่เคยตีนักเรียนเลยขณะอ่านหนังสือ อ่านไม่ได้กี่ครั้งครูก็จะอดทน เพราะว่าคุณครูรู้ว่าเด็กทุกคนอยากอ่านได้ แต่เมื่ออ่านไม่ได้ก็ต้องพยายามหาวิธีการนะคะ ซึ่งวิธีการนั้นจะต้องเป็นหน้าที่ของครูในการทำให้เด็กอ่านออก แต่ตอนนี้นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ก กอัวกัว ขออัวขัว คออัวคัว งออัวงัว จออัวจัว ชออัวชัว นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเริ่มอ่านเร็วขึ้น แต่เวลาที่นักเรียนอ่านน่ะ เรียนไม่จำเป็นต้องอ่านได้เร็วเหมือนคุณครูนี่ค่ะ เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้แม่นเหมือนคุณครู นักเรียนก็ค่อยๆไปค่ะ อย่างแบบนี้ ตออัวตัว นึกให้ได้ก่อนว่ามันคืออะไร ถออัวถัว นึกพยัญชนะก่อนค่ะ ทออัวทัว นออัวนัว บออัวบัว ปออัวปัว นักเรียนนึกพยัญชนะได้เดี๋ยวนักเรียนจะได้นะ นักเรียนจะชนะทุกอย่างที่นักเรียนกลัวนะคะ ผออัวผัว เวลาออกเสียงก็ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ ออกมาเลยค่ะ ผิดก็ช่างมันค่ะนักเรียน พออัวพัว มออัวมัว ยออัวยัว ลออัวรัว วออัววัว สออัวสัว หออัวหัว ออัวอัว เวลาที่เราไม่มั่นใจก็ออกเสียงมาค่ะ คุณครูจะได้รู้นักเรียนยังไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดูอันต่อไปนะคะ ฝึกอ่านเป็นคำทีละสองคำ มันจะเริ่มยากตรงจุดนี้นะคะนักเรียน เริ่มยากตรงจุดฝึกอ่านเป็นคำทีละสองคำ ทำไมคุณครูถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่ามันมีสระอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เหตุผลที่มีสระอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นสระที่ผ่านการเรียนมาแล้ว หรือถ้าจะครูจะพูดง่ายๆ คือครูสอนนักเรียนไปแล้ว อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ ออา สระอาเนี่ยเป็นสระแรกที่คุณครูสอนไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะนักเรียนคุณครูก็จะได้ก็ได้บอกผู้ปกครองว่า บอกทั้งผู้ปกครองและนักเรียนว่าสระอะไรที่ครูสอนในวันนั้น ขอร้องให้ผู้ปกครองช่วยสอนให้เด็กรู้ในวันนี้เลย เพราะว่าวันรุ่งขึ้นคุณครูจะต้องสอนสระตัวใหม่ แต่อาจจะเป็นเพราะผู้ปกครองทำงานหรือด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่หรือนักเรียนยังไม่พร้อม มันก็เลยไม่ได้สะสมมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ พอมารวมสระแล้วนักเรียนเลยรู้สึกว่ามันยาก แต่ครูบอกเลยว่าถ้านักเรียนทำตามที่คุณครูแนะนำมาตลอด นักเรียนจะพบว่าสิ่งที่คุณครูสอนเนี่ย ครูใจเย็นที่สุดแล้วนะ ถ้าปกติอยู่โรงเรียนไปเร็วกว่านี้เยอะมาก อ่า เอาละมาดูกันนะคะ วออัววัวคือสระที่เรียนวันนี้ ไปรวมกับสระอาที่เรียนไปแล้วเมื่อหลายวันก่อน ก็เลยกลายเป็นวัวอา วัวอา ไปดูนะคะ ตออาตา บออัวบัว ตาบัว ดออูดู ตออัวตัว ดูตัว นักเรียนจะสังเกตว่าสระอัวเนี่ย สระอูขอโทษนะคะ ดออูดูเนี่ย สระอูเนี่ยครูสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นฝึกอ่านทีละสองคำเนี่ย คุณครูจำเป็นต้องเอาสระอื่นๆที่เรียนไปแล้วเนี่ยมารวม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ลืมสระที่เรียนไปแล้ว นี่คือหลักการสอนของครูนะคะ เพื่อจะทำให้นักเรียนได้ของใหม่แล้วไม่ทิ้งของเก่านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องฝึก คือวันนี้มีเวลาทั้งวันเนี่ยนักเรียนต้องงดเรื่องอื่น เพราะว่าครูเช็คเวลาเรียนให้นักเรียนทุกวันนะคะ วันละหกชั่วโมง เพราะนั้นเวลาที่นักเรียนเรียนนักเรียนต้องปรับการ์ตูนออกไปนะ ปรับการเล่นเกมออกไป แล้วหันมาทุ่มเทอ่านหนังสือนะคะ อ่ะครูกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าไปที่โรงเรียนครูก็จะไม่ปล่อยนักเรียนเป็นมาแบบนี้นะ อ่ะหออัวหัว วออัววัว หัววัว ตออัวตัว ออาตัวอา มออีมี บออัวบัว มีบัว มออีมี วออัววัว มีวัว จะมีหลายคำที่คำซ้ำ เหตุผลที่ซ้ำเพื่อให้นักเรียนจำมันแม่นนะคะ ตออัวตัว กอแอแก ตัวแก มออัวมัว มออัวมัว มัวมัว งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ที่ชื่อประมาณว่าง่วงนอนนะคะ หออัวหัว สอเอเสีย หัวเสีย เอาล่ะ เมื่อกี้ที่ครูพูดไปทั้งหมดครูติเพื่อก่อนะคะ ว่าติเพื่อก่อไม่ใช่คือการบ่น คือการบอกให้เรียนรู้ว่านักเรียนต้องปรับปรุงตัวอย่างไร เพื่อให้ดีขึ้นนะคะอ่ะคุณครูทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะดูพร้อมกันนะคะ วัวอา ตาบัว ดูตัว ตัววัว หัววัว ตัวอา มีบัว มีวัว ตัวแก มัวมัว งัวเงีย หัวเสีย แต่ถ้านักเรียนของครูทุกคนยังไม่สามารถอ่านแบบคุณครูได้นักเรียนก็อ่านแบบนี้ค่ะ วออัววัว ออาอา วัวอา อ่านแบบนี้ให้ครูฟังได้เลยค่ะตอนสอบคุณครูไม่ว่านะคะ เพราะนักเรียนยังเพิ่งขึ้นมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ คุณครูเข้าใจ ตออาตา บออัวบัว ตาบัว ให้นักเรียนชี้เองแบบคุณครูชี้นี่นะคะ ชี้เองนะคะ คุณครูเน้นย้ำว่าให้นักเรียนชี้เอง คลิปแรกๆที่ผู้ปกครองช่วยนักเรียนคุณครูเข้าใจลูก แม่พ่อปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองอาจจะช่วยนักเรียนว่าเออมันหลายอย่างเนาะเด็กยังน้อยอยู่คุณครูเข้าใจ แต่หลังจากคลิปนั้นนักเรียนชี้เองนะจ๊ะดออูดูตออัวตัวดูตัว ตออัวตัววออูวัวตัววัว นักเรียนก็อ่านให้คุณครูฟังแบบนี้ค่ะสอบ แต่ถ้าใครอ่านได้จะอ่านจะอ่านแบบวัวอาตาบัวดูตัวตัววัว อันนี้เรียกว่าอ่านคล่องแล้วนะคะ แต่อ่านในระดับป หนึ่ง เพิ่งเรียนไปเดือนหนึ่งเนี่ยอ่านแบบคุณครูบรรทัดที่สองเนี่ยไม่เสียหายลูกน่ารักค่ะหออัวหัววออัววัวหัววัว ตออัวตัวออาตัวอา มออีมีบออัวบัวมีบัว อ่านแบบนี้ได้เลยนะคะนักเรียนมออีมีวออัววัวมีวัว ตออัวตัวกอแอแกมตัวแก และสมมุติว่าเวลาที่นักเรียนอ่านไปเนี่ยนักเรียนอาจจะผิดแค่ตัวสองตัวสามตัวคุณครูก็ไม่ได้ให้ตกนะคะคุณครูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะคะ นักเรียนพยายามอ่านแล้วคุณครูดูนะคะเวลาครูให้คะแนนคลิปเนี่ยไม่ใช่ว่าครูเห็นนักเรียนส่งคลิปมาแล้วครูให้สิบคะแนนไม่ค่ะ คุณครูใช้เวลาเท่าที่นักนักเรียนใช้เวลาในการอ่านแหละค่ะครูดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วครูก็เขียนพัฒนาการนักเรียนแต่ละคนไว้ว่าใครเป็นแบบไรบ้าง นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะอะไรที่นักเรียนยังไม่ได้ครูจดไว้แล้วครูจะเติมเต็มให้วันที่เราเจอกันนะคะงออัวงัวงอเอียเงียงัวเงียหออัวหัวสอเอเสียหัวเสีย ก็แค่นี้นะคะนักเรียนอ่านักเรียนไปดู คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ฝึกอ่านเป็นคำทีละคำ เอาล่ะ มาดูกันนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านสอบกับคุณครูนะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนอ่านแบบที่คุณครูอ่านนี้เลยนะคะ ตออัวตัว กอแอแก ดออูดู ตัวแกดู นักเรียนก็ค่อยๆอ่านไปแบบนี้ค่ะ งออูงู ตออัวตัว มอเอเมีย งูตัวเมีย นักเรียนจะสังเกตว่า เนี่ย ตรงจุดเนี้ย คุณครูต้องบอกเลยว่าเริ่มยากขึ้น แล้วคุณครูก็เห็นใจนักเรียนทุกคนนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านสอบเนี่ย ถ้านักเรียนพบว่าอีตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตรงส่วนที่คุณครูทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย นักเรียนยังอ่านไม่ได้ นักเรียนก็สอบแค่ข้างบนมาก่อนได้ค่ะเนี่ย เรียนก็สอบมาแค่ฝึกอ่านทีละคำมาคลิปหนึ่งก่อน พอฝึกอ่านทีละคำคลิปหนึ่งนักเรียนได้แล้ว นักเรียนค่อยไปฝึกอ่าน ฝึกอ่านทีละสองคำเนี่ย แล้วก็ส่งมาอีกคลิปหนึ่งค่ะนักเรียน แล้วพอนักเรียนซ้อมเนี่ย ซ้อมฝึกอ่านทีละทีละสามคำเนี่ย ซึ่งมันมีอยู่สองบรรทัดเนี่ย ได้แล้วนักเรียนก็ค่อยส่งมาอีกคลิปหนึ่ง คุณครูไม่ได้ว่านักเรียนนี่คะ คุณครูไม่ได้บอกว่าในคลิปเดียวนักเรียนต้องอ่านมาทั้งหมดสามแบบ คือทีละคำทีละสองคำทีละสามคำ คุณครูไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนอ่านสอบมาทั้งบท คำว่าอ่านสอบทั้งบทแปลว่าต้องอ่านมาทุกส่วน ไม่งั้นครูจะไม่รู้เลยว่านักเรียนอ่านได้หรือยัง แต่นักเรียนแบ่งแบ่งทีละส่วนมาได้จ้ะนะ เรียนแบ่งทีละส่วนมาได้ อ่ะเดี๋ยวครูจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือบอกไปในไลน์อีกทีนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูอันนี้นะคะ หออัวหัว สอเอียเสีย มออามา หัวเสียมา หออาหา ตออัวตัว วออัววัว หาตัววัว นักเรียนก็ค่อยๆไปแบบนี้ค่ะ งออัวงัว งอเอียเงีย มออามา งัวเงียมา วออัววัว มออามา ดออูดู วัวมาดู ชออูชู หออูหัว มออามา ชูหัวมา พออภา มอโอมัว มอโอมัว พามัวมัว แต่ถ้านักเรียนอ่านได้ นักเรียนจะอ่านแบบนี้เลย แปลว่านักเรียนเก่งที่สุดในโลกเลย ตัวแกดู งูตัวเมีย หัวเสียมา หาตัววัว งัวเงียมา วัวมาดู ชูหัวมา พามัวมัว เนี่ยถ้านักเรียนอ่านได้แบบคุณครูเนี่ย แปลว่านักเรียนเก่งที่สุดในโลกเลย แต่ว่าถ้านักเรียนยังไม่ได้ก็แบบที่คุณครูสอนนะคะ ต่ออัวตัว แล้วก็นึกไปได้ค่ะ คุณไม่ว่า กอแอแกดออูดูตัวแกดูค่อยแบบนี้นะคะนักเรียนเอาล่ะ แล้วนักเรียนก็มาอ่านอันนี้สุดท้ายเลยอีกคลิปหนึ่งก็ได้ค่ะนักเรียนแยกไปเลยนะคะเอาล่ะมาดู เรื่องราวน่าสนใจมากเลยอ่านเอาเรื่องบทที่เก้า แปลว่าคุณครูสอนมาวันนี้ถึงสระที่เก้าแล้วนะคะ ชื่อบทจะบ่งบอกว่าเรียนไปแล้วกี่สระ นะคะถ้าเจอกันที่โรงเรียนก็คือคุณครูสอนวันไหนสมมุติว่าวันนี้ครูสอนบทที่เก้า นักเรียนทุกคนที่ครูสอนทุกคนเลยนะคะ ในวันนั้นน่ะจะอ่านบทนั้นได้ทุกคนครูจะจี้จนจะได้ทุกคนเลยค่ะ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนต้องตามอ่านทุกคลิปย้อนหลังนะหลายๆครั้งนะคะพอนักเรียนยังไม่ได้เนี่ยเมื่อยังไม่ได้ก็ต้องอ่านให้ได้ค่ะเพราะครูสอนให้แล้วนะคะเอาล่ะมาดูนะคะ วออัววัว ภาพก็ฟ้องว่าเป็นวัวจะอ่านเป็นควายไม่ได้อยู่แล้วนะคะนักเรียนวออัววัวสองตัว วออัววัวสองต่ออัวตัววัวสองตัว อ่ะในภาพก็มีสองตัวนี่คะนักเรียน วออัววัว สองต่ออัวตัวมออามานออานาเห็นไหมว่าคุณครูเอาเนื้อหาไปบูรณาการหรือเอาไปรวมกับสระที่ผ่านมาคือสระอานี่ค่ะเพราะเราเรียนไปแล้ววัวสองตัวมานา คุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าหนังสือเล่มที่คุณครูถ่ายเอกสารเนี่ยไม่มีขายนะคะคุณครูสุนารีซื้อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยพี่ลูกว่ายังเด็กนะคะแล้วคุณครูก็เก็บไว้เล่มละหกร้อยบาทนะคะทั้งสระเสียงสั้นและเสียงยาวเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะฉะนั้นเป็นตำราที่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนอ่านเล่มนี้ได้นักเรียนก็จะอ่านหนังสือออกนะคะ ออาพออาพาวอโอวัว สองตัวมออามานอนา อาพาวัวสองตัวมานา อาพาวัวสองตัวมานา นักเรียนจะสังเกตว่าเป็นสระที่คุณครูสุนารีสอนไปแล้วทั้งหมดนะคะอ่ะบรรทัดสุดท้ายแล้วคนเก่งช่วยกันหน่อย มออามาหออาหา ตออาตาใครอ่านได้ออกเสียงครอตามครูไปได้เลยนะคะที่บ้าน ตออาตาตออีตีลออาลาคออาคาดออีดีดออีดี มาหาตา ตาตีราคาดีดี นักเรียนจะสังเกตว่าการเว้นวรรคเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ นักเรียนดูที่คุณครูขีดนะถ้าเว้นวรรคไม่ถูกจะอ่านนี้มาหาตาตาตีราคาดีดี มันจะฟังดูแล้วโอ๊ยอะไรทำไมตาเยอะจังแต่จริงๆมันไม่ได้อ่านรวมกันนะคะมันอ่านตามคุณครูตามนี้นะมาหาตาแล้วเว้นพักไปแป๊บหนึ่งเรียกว่าการเว้นวรรคนะคะ ตาตีราคาดีดี โอเคนะคะ เอาละคุณครูใจดีอ่านทวนให้อีกครั้ง วัว วัวสองตัว วัวสองตัวมานา อาพาวัวสองตัวมานา มาหาตา ตาตีราคาดีดี คุณครูผ่านนะจ๊ะ เอาละมาถึงคำถาม เพื่อทำให้สมองนักเรียนทำงานนะคะ ได้ดี คำถามท้ายบทคุณครูถามว่า มีอะไรไปในนา คุณครูบอกเลยว่าตั้งแต่บทนี้คุณครูจะไม่เขียนตอบให้แล้วนะคะ มีอะไรไปในนา คุณครูแค่บอกนักเรียนและนักเรียนเขียนเองนะคะ มีอะไรไปในนาคะนักเรียนช่วยคุณครูหน่อย ตัวอะไรเนี่ยไปนาเนี่ยดูสิลูกตัวอะไรไปนา อ่า นักเรียนร้องอ๋อหนูรู้แล้วค่ะคุณครูวัว อ่าถูกต้องเขียนเอาเอง เขียนเอาเองนะคะ เขียนคำตอบเอาเองใต้นี้ อ่า แล้วคุณครูถามต่อว่า แล้วไปทำอะไรในนา น่ะ ไอ้วัวน่ะมันไปทำอะไรในนา วัวสองตัวมันไปทำอะไรในนา โอ้คุณครูขาหนูจำได้เลย เมื่อกี้คุณครูบอก อ้าวจำได้ว่าไงอะลูก คุณครูขาใช่ไปหาตาไหมอะ เอานักเรียนคิดว่าใช่ไหมคะ เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้วไปหาตานะคะ อ่า นักเรียนไปหาตานะเนี่ย ใช่ไหมวัวมันไปหาตา มันอาจจะคิดถึงตาเนาะ ตาอาจจะเป็นเจ้าของมันนะ นักเรียนก็มาตอบนะคะ อ่า วัวไปไหนเนี่ย ไปหาตานะคะ ไม่สวยเลย อ่ะ คุณครูก็ลบ เวลาครูทำอะไร เวลาทำอะไรไม่เรียบร้อยนะ คุณครูก็ลบนะคะ นักเรียน ไม่เป็นไร ทุกคนทำงานไม่สวยได้นะ มือมันบางทีมันบังคับ นักเรียนก็ตอบไปลูก ไปหาตา ผ่านนะคะ เอาละสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูใช้เวลาสอนสระอัวไปนานพอสมควรนะคะ เนื่องจากบทนี้เริ่มจะยากขึ้น นะ สระอัวเนี่ยเริ่มยากขึ้น ยากขึ้นทุกส่วน และจะบอกนักเรียนว่าเวลาที่นักเรียนสอบคุณครูขอแนะนำให้นักเรียนแยกสอบก็ได้นะคะ แยกสอบคืออะไร อ่ะนี่ คุณครูอธิบายนะนี่ อันนี้ก็คลิปหนึ่ง คลิปที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นคลิปที่สอง นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคลิปที่สาม แล้วอันนี้ก็เป็นคลิปที่สี่ เพื่อให้นักเรียนไม่เครียดเกินไปนะ เอาคลิปละนิดละนิดก็พอแล้วค่ะนักเรียน นักเรียนวันหนึ่งหกชั่วโมงนี่นานมากเลยนะคะ เวลาที่นักเรียนต้องใช้เรียนกับคุณครูเนี่ย แต่ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เอ๊ะ วันนี้วันที่สามสิบแล้ว อ่ะ วันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนแล้ว เราเรียนกับคุณครูมาประมาณ ยี่สิบวันเต็มๆแล้วอะ ถือว่าวันนี้ นานมากเลยนะคะ ยี่สิบวันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้เวลาทุ่มเทอยู่กับการเรียนเยอะนะคะ นักเรียน นักเรียนจึงจะได้นะ เอาล่ะ คุณครูขอชื่นชมนักเรียนคนหนึ่งให้นักเรียนฟังนะคะ ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบ แต่ครูชื่นชมให้ฟัง นักเรียนจะสังเกตว่าณัฐนนท์น่ะ ณัฐนนท์เมรุมาศที่เธอเรียกว่านนท์น่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่านนท์เขาอ่านหนังสือได้หมดทุกคำละ ครูเชื่อว่าณัฐนนท์ไม่ได้เก่งกว่าพวกเธอ แต่เขามีความพยายามที่สูงมาก ครูเชื่อว่ากว่าที่เขาจะอ่านสอบให้ครูฟังนะ อ่านสอบให้คุณครูฟัง แล้วอ่านได้ทุกคำแบบนั้นน่ะ ครูเชื่อว่าณัฐนนท์ต้องผ่านการอ่านอย่างน้อยเป็นสิบครั้ง นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องพยายามเหมือนณัฐนนท์ลูก เพราะพวกเธอก็ขยันทุกคนนะ ครูดูแล้ว เพียงแต่ว่านักเรียนอาจจะฝึกอ่านน้อยไปลูก ต้องพยายามสู้ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูให้กำลังใจนักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วอ่านสอบมาทุกสระเลยค่ะ เท่ากับนักเรียนต้องอ่านมาถึงสระนี้เป็นสระที่เก้าแล้วนะคะ ต้องอ่านมาทุกสระเลยค่ะ อ้าว เจอกันคลิปหน้านะคะ สู้ๆนะคะ นักเรียน แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ทุกท่านที่ดูแลบุตรหลานของท่านร่วมกับครูเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะ